4 ระยะนี้ 999 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม เทียแปลว่าอะไรอะ เทียน่ะ TAI อะแปลว่าอะไรอะI not understand English okay I understand Thailand Thailand Thailander อันนี้อ้วนมากเลยอะ ไม่อ้วนอะ
เอ้า อันนู้นไม่อ้วนว่างั้น
ไม่อ้วนเนี่ย อันนี้ไม่อ้วน อันนี้อ้วนกว่า ที่ดูหน้าดิ สวัสดีคนดู 30 คนนะจ๊ะนะจ๊ะ
เอากูเอียงให้ก็ได้เอา
ไม่ต้องมันเป็นไร พูดไปนั้นแหละ แล้วก็จะมีงาน เมื่อกี้ใต้น้ำใช่ไหมก็ต้องมีบนบก นี่ตัวนี้
บ่ายสอง
ขายดี หรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้นะคะลดราคาลง อินโดนีเซีย I not understand Indonesia I understand Thailand โอเคThailand Thailand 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 โอเค No ก็ no
เย็ดเย็ดเย็ด เย็ดเย็ด
เอามาทำไม มันเป็นหนังสติ๊ก แล้วต้องมีท้ายพับอีก
ไหนหนังสติ๊ก
อธิบายยาก หนังสติ๊ก มันต่อ G5 เนี่ย
หนังติ๊กเหรอ
เออ แล้วคิดจะเอามาทำไมเนี่ย ขายยังไงอะแกเป็นแกแกจะพูดอธิบายถูกไหมมันก้อนเดียวนะ
700 บาท
ขายหนังสติ๊ก700เอาเลยแล้วแต่แกนะ
รวย
ทุกคนตัวนี้นะคะ รุ่นนี้นะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า B9 นะคะ งานไม้ประดู่นะคะ หรือลูกค้าต้องการรับเป็นงานไม้ยางก็ได้เลือกได้ระหว่างไม้ยางหรือไม้ประดู่นะคะ ในราคา 1,499 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ไม้ประดู่ก็จะหนักกว่าไม้ยางนะคะ